บ
เอ็ดดี้กับกระต่ายนะคะวันนี้ก็มาในวันสบายๆ
ครับผม เนาะ
ค่ะ
วันนี้คุณกระต่ายมีเคล็ดลับการสร้างนิสัย
ใช่สร้างนิสัยจากการที่เราเปลี่ยนนิสัยจากที่บางทีเราชอบพูดว่า
ชอบพูด ติดปากใช่ไหมครับ
ติดปาก ด้วยการพูดว่า
เสีย
อ่าเสียอย่างเช่น
เสียเงินเสียนั่นเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ใช่
จนจะมันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเสียใช่ไหมครับโอเค
ใช่แล้วเราก็แบบชอบใช้คำว่าเสียทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้ตัว
ลองยกตัวอย่างง่าย
อ่า ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเออเราอาจจะมีโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาว่าเราอยากจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับ
เราก็จะคิดว่าจะต้องไปเสียตังค์ไปจองตั๋วเครื่องบินต้องไปเสียตังค์จองโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้เราเปลี่ยนใหม่ว่าเรารู้สึกว่าเราได้บ้าง
ครับ อ่า
อ่า
ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าถ้าเราเหมือนกับเราไปเนี่ย
ใช่เราก็ได้ความรู้สึก
เราตอน
happy ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนจากการที่เราพูดว่าคำว่าเสียนะเป็นได้
ใช่ โอเค
อ่าเนี่ยแหละ
อีกตัวอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งเช่นเราแบบจะไปสัมมนาเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อพัฒนาความรู้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าเรารู้สึกว่าเราได้
โอเค ครับผม เนาะ
ได้ความรู้
ใช่ฮะ
สิ่งที่เราให้ไปเป็นความรู้
เหมือน ที่ จริงแล้วเนี่ยคำว่าเสียเนี่ยจริงๆผลลัพธ์อ่ะเราต้องมองผลลัพธ์ว่ามันได้มากกว่าที่เราเสียจริงๆ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ตรงนี้แหละ
เวลามันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นด้วย
ค่ะก็เป็นการสร้างนิสัย
เนาะ ครับผม
ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะคะ
ครับ
โอเคค่ะวันนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครั บ